อืม จุกอะเด ซ้ำซ้ำ <laughs>
ดี เจ Laz, the pimp with the limp. I'm back.
อุดไว้ก่อน หุ้ยหลบได้ เอออย่าบังอย่าบัง
I got ones, ones, fives, fives, tens, twenties. I got them fifties, got them hundreds, baby. I got plenty. I wanna see you work that pole till, till, till you
ฝั่งนู้นเพียบเลยไปล่าดีกว่า
from the back. I promise you'll like it if you let me. I like
อืม โอ้โหโน่นไง น่านตัวใหญ่
Yo, I got cash. I'm the pimp with the limp. Better watch your ass in the club. I'll take your girl
เฮดช็อต จกไปซะไอ้หนู
the flesh, putting it down with Pitt. I'm coming back to show y'all who's the original pimp. 'Cause I
ว้ายหนีเร็ว อุ้ยเฮียตัวใหญ่สองตัวเลย ประจำตำแหน่งครับพี่น้อง คือเกมเนี้ยถ้าจะให้แบบรอดไม่ไม่มีใครตายต้องประจำตำแหน่งแล้วก็วางแผนว่าถ้าสมมติตรงไหนแตกมันจะต้องไปรวมตัวที่ไหนเงี้ย เออ กระสุนลูกซองสำคัญตอนนี้เก็บไว้ก่อน Headshot เว้ยมันมาแล้ว ชิบหายกระสุนหมดยิงไปเอาไปแดกเอาไปแดกเอาไปแดก หลบได้โว้ย กูเมฟ ฟัดโลด้าไปไกลๆ
Move, shake, shake, now drop. Move, move, shake, shake, now drop. Move, move, shake, shake, now drop.
โอเคเหลือตัวเดียวสบายแล้ว
Move, move, shake, shake, now drop, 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 drop.
<coughs> กระสุนของกูอย่าแย่ง โด ตอนนี้ใกล้ๆถึงเวกสิบสองก็ เอ้ย ใกล้จะเวกสิบลูกซองไม่ค่อยจำเป็น นานหมามา เจ็ดเค หมาบุก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาด้านหลัง แบบเนี้ยตัวใครตัวมันได้ เฮ้ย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 หมาหมา ว้าหมาบุก ปืนปืนเร็วเร็ว เฮ้ยเนี่ยแหละสิ่งที่กูเกิดมา เอ้ยกูเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เว้ย มามาขอรอหน่อยเย็ดเคกระสุนหมดอดรอแล้วกู มา โอ้ยเหี้ยตัวใหญ่ เฮ้ยเหี้ยไอ้ ชิบหาย เปิดเร็วเหี้ยเก้ หมดเกือบหมดหลอดแล้วไง เร็ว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 โหลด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  อ้วนไอ้อ้วน เฮ้ยชิบหายหมา เอ้ยตายดิโว้ย โอ้ยรอด ล่าผีได้แล้วเหลือสี่ตัว เฮ้ยตัวใหญ่อย่าเพิ่งเอาไปแดก ไปประจำจุดรวมกันจุด แน่มีปืนนี้จริงๆไม่ไม่ต้องทำอะไรแล้วสบายแล้วแทงอย่างดีอ่ะ ซ่อมป้อมเร็วโอ้เออมีคนซ่อมแล้ว แต่ฝั่งนู้นแม่งไม่น่านชัดเลยหน้าต่าง แน่หน้าต่างสองบานเนี่ยตัวดี โอเคเคลียร์ ไอตัวนี้วาร์ปได้นะครับอย่าลืม แม่งเกรียน โอ้ธรรมดานะครับ ไปดูฝั่งนู้นดิเออไป เยสตัวใหญ่มา เฮ้ยเย็ดเท่ ชิบหายละชิบหายละงานงอกแล้ววันนี้ ได้ หลบได้เว้ยหลบได้กูหลบได้กูหลบได้เย็ดเคแม็กคิกมาแล้วอ้าวชิบหายเฮ้ยไอ้ กูยังเจอกระสุนไม่หมดเลยไอ้สัสอย่า แอะตายห่า ไม่อะไรกูตายแค่สองพวกมันตายไปห้า โดศูนย์ก่อนโอ้ยหลบได้ ได้ได้ได้เอาเฮียกดผิดชิบหายไปเอาปืนเขาอีกเวน ช่างเหอะแม่งตายละ อืม เฮ้ย โว้ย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 ชิบหายละ โกยแล้วครับพี่น้อง จะสิบสองแล้วโกยไปซ่อมเร็ว ตายกันบ่อยสุดคือเว็บที่สิบสองครับ นั่นไงเสียง เจ็ดเคเสียง เอ็ม เค มาก่อนเลย กระสุนกระสุน ชิบหายแล้วเดี๋ยวผีบุกมา อ่าหนึ่งตัว ได้ ในระยะนี้ต้องลูกซองแล้วเข้าไปกินเลยหมา เรียบร้อยเออเอาไปกิน เอาไปกิน โอ้ยแม่งชิบหายลุม เว้ยเฮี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 ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 วิ่ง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  ระเบิดระเบิดระเบิดยัดยัดยัด อยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่าปลอดภัย เฮ้ยกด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 เออนั่นแหละ นี่คือเอาตัวรอดจริงๆนะครับ สุดท้ายแม่งตัน แล้วก็ตัวใครตัวมันที่เหลือ เฮ้ยรีบวิ่งก่อนที่จะไม่มีไม่มีทาง อยู่ตรงนี้ดีกว่าเว้ย ยิงอืดแม่งยิงอืด Headshot Smoke China โอ้โห เก็บกระสุน โกยตีนหมา นี่คือสเต็ป อืมส่งเคราะห์ให้ เหลือสอง บอสจะโผล่แล้ว เนี่ยแหละเว็บนี้แหละปัญหาใหญ่สุด เอ้ยนี่ไงนี่ไงตัวนี้แหละไอ้อ้วนเนี่ยแหละโอ้โห โอ้โหมันมีชีวิต แล้วก็โกยตีนหมาเยอะเคแม่งวาร์ปได้ นานตายไปหนึ่ง เฮ้ยเฮีย โอ้ยกระทิงขวิดเอ้ยเอาไปแดกเฮ้ยกูปาใส่ใครวะ อีอีกำ <laughs> มันวาร์ปแล้ว เฮ้ยเฮียอย่าขวางไอ้เฮียอย่าขวาง ถ้าอยู่แต่บริเวณเนี้ยบอสจะไม่วาร์ปครับ